ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สายๆเกือบจะเที่ยงนะครับ มาเดินดูสภาพ ของทุเรียนนะครับที่โดนฝนกระหน่ำมา สามสี่ วันแล้วก็ มีความชื้นดินมีความชื้นมีความแฉะพอสมควรเลยเพิ่ง ทำร่องน้ำนะครับไหลออกนะครับ เพื่อระบาย ความชื้นออกจากโคนทุเรียน ก็ยังไม่ได้สังเกตอะไรมากนะครับ แต่พอมาดูจุดนี้นะครับนี่นี่นี่ในมุมของต้นต้นต้นไม้มันมีต้นดอกไม้ เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้นะครับนะ หอมนะครับ ก็ยังไม่ตัดทิ้งนะครับเขาได้ปุ๋ยกับ ได้ปุ๋ยกับ ฮอร์โมนทุเรียนนะครับเนี่ย ผมฉีดใส่ดอกบาไอบานดอกบานเยอะเลยแล้วก็ใบใหญ่มากครับเนี่ย ครับ ว่า ถ้าใครจะปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับนะครับถ้ามีปุ๋ยทุเรียน หรือมีฮอร์โมนทุเรียนนะครับเนี่ยจะเนรมิตใบได้เลยครับใหญ่มากครับใหญ่มากเลย นะครับ แต่ทุเรียนดูยากนะครับดูแลยากกว่านี้เยอะนะครับ อันนี้ขนาดที่ฉีดแค่ผิวๆเพลินๆนะครับอ่ะมาดูสิ่งที่จะแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนสมาชิก มันอยู่ตรงมุมอับอยู่เหมือนเดิมนะครับมุมอับที่มุมไม่ได้เดินดูดูไม่ ไม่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 สะดวกหรือไม่ชัด หรือหรืออาจจะอาจอาจจะเป็นเพราะว่าเราเอ่อยังไม่ได้สังเกตดูดูนะเพื่อนสมาชิกว่า เห็นไหมครับมีดาวกระจายครับเต็มเลย ตอนแรกๆก็เอะใจว่า ให้ปุ๋ยทางดิน ให้ สาหร่ายทางใบ ทำไมจึงขาดธาตุ แมงกานีส คิดอยู่ในใจ แต่พอดูไปดูมามันเกิดจากใบแก่ครับ ใบ ใบแก่แล้ว แล้วก็เป็นเม็ดเล็กๆละเอียดนะครับ เนี่ยสังเกตดูนะครับเป็นจุดๆนะครับ เม็ดเล็กๆละเอียด เหมือนขาดธาตุ แมงกานีสนะครับที่ดาวกระจายแต่พอพลิกใบนะครับมันใกล้เคียงกันกับการขาดธาตุครับ แต่เป็นเชื้อราโอ๊ยไม่ใช่เชื้อราเป็น เพลี้ยนะครับเป็นเพลี้ยหอยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นเพลี้ยหอย นะครับ ทุกใบนะครับให้พลิกดูอย่างนี้นะครับมันอาการมันจะใกล้ๆเคียงกับ ขาดธาตุแมงกานีสครับขาดธาตุแมงกานีสที่ผมทำคลิปไปนะครับ แต่ธาตุแมงกานีสเนี่ยพอพลิกไปเนี่ยมันจะไม่มีตัว เพลี้ยหอยนะครับนี่นี่นี่มันมันมันเป็นตะปุ่มตะป่ำอยู่ครับนี่นี่นี่ มันเกาะอยู่ใต้ใบครับนะเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะต่างจากจากขาดธาตุแมงกานีสถ้าถ้าถ้าขาดธาตุแมงกานีส พอพลิกฝั่งนี้มันจะไม่มีอะไรนะครับมันเกิดจากการที่ใบเขาไม่ได้รับสารแมงกานีสนะครับธาตุอาหารแมงกานีสแค่นั้นเองนะครับ แต่พอพลิกตัวนี้นะครับเป็นอาการคล้ายๆกันแต่ถ้าดูดีๆมันก็ไม่คล้ายเท่าไหร่นะครับมันเป็นจุดลึกๆนะครับ เหมือนเอาเข็ม จิ้ม ลงไปประมาณนี้เป็นจุดกลมๆครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ มันเหมือนกับเม็ดสาคูเขียวๆที่แบบ มันเป็นสาคูตากบหรืออะไรเขาเรียกนะครับแต่พอพลิกมาชัดเจนครับเนี่ยเห็นไหมครับ พลิกมานี่ชัดเจนเลยนี่เอามือลูบดูมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำครับเป็นตะปุ่มตะป่ำก็คือตัวเพลี้ยหอยครับ เพลี้ยหอยนี่นี่นี่ ครับเอามือลูบๆมันจะสะดุดสะดุดมือเรานะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็เช่นกันนี่ครับมันจะออกขาวๆเทาๆหรอกครับ นี่คือเพลี้ยหอยนะครับเพลี้ยหอย ประมาณนี้ นะครับมันจะเจอนี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่มีปลาปลาย เอ่อ เดี๋ยว ดูนี่ดูก่อนนะครับนี่นี่นี่ ครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นเพลี้ยหอยจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันก็จะมีเป็น เป็นเม็ดๆนะครับ เป็นเพลี้ยหอยเกาะดูด ดูดกินน้ำเลี้ยงเขานะครับ เอ่อถามว่าตรงนี้ได้ฉีดยาไหมฉีดครับ ฉีดแต่บังเอิญว่าเราฉีดเฉพาะหน้าใบครับ ฉีดเฉพาะหน้าใบนี่คือเป็น สาเหตุหนึ่งนะครับผมฉีดยาอยู่บ่อยนะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับโดยเฉลี่ยในเรื่องของการ ดูแลยอดเขานะครับ ทั้งยาเพลี้ยนะครับแล้วก็เชื้อราแต่เวลาฉีดเนี่ย มันมีข้อข้อที่ ที่ที่สังเกตแล้วก็ข้อที่ ควรนำไปพิจารณาก็คือเวลาเราฉีดนะครับเราจะฉีดโดนหน้าใบนะครับโดนเฉพาะผิว ผิวฝั่งนี้อย่างเดียวนะครับ หนึ่ง ยาที่ผสมมันอาจจะมีความ อ่อนนะครับก็คือความเข้มข้นมันน้อยนะครับ เราก็กลัวว่าใบอ่อนยอดอ่อนมันจะเหี่ยวนะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเราฉีดเฉพาะหน้าใบ เราไม่ได้หงายใบอย่างนี้ฉีดครับ มันเห็นไหมครับเพลี้ยเป็นเม็ดๆเลยครับ มันจึงทำให้ นะครับแป๊บนึง มันจึงทำให้เพลี้ยที่อยู่ด้านหลังเนี่ยไม่โดนยาครับ นั่นคือเหตุผลหลักๆเลยไม่โดนยา เราไม่ได้หงายฉีดนะครับ ฉีดตรงนี้นะครับ นั่นคือประเด็นที่สองก็เลย เพลี้ยมันอยู่ข้างล่างนะครับประเด็นที่สามก็คือมันเป็นฤดูฝนนะครับ เป็นฤดูฝนมันจึงทำเป็นช่วงที่เพลี้ยเป็นช่วงที่มีการเจริญเติบโตแล้วก็ระบาด นั่นคือประเด็นอีกประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือนะครับเวลาฉีดนะครับ ยาอาจจะยังไม่แสดงฤทธิ์เดชอะไรมากมายนะครับแต่ก็มีฝนมาชะล้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็หลายๆปัจจัยหลายๆสาเหตุ นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับอย่างนี้ก็ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับในในลักษณะนี้ก็ใช้ยานะครับ ใช้ยา เพลี้ยทั่วๆไปนะครับแต่ก็สลับควรจะสลับยี่ห้อนะครับสลับ ชนิดประเภทนะครับ อันนี้ไวออยไวออยส่วนมากผมจะใช้ฉีดยอดครับ แต่ถ้าเพลี้ยอย่างนี้น่าจะเป็นอะบาเมกตินนะครับ ถ้าไม่เป็นอะบาเมกตินก็สลับกับ ไซเพอร์เมทรินก็ได้นะครับ อะมิดาก็ได้นะครับอะมิดาโคพิดก็ได้เช่นกันนะครับเนี่ยมันเป็นเม็ดๆเป็นตัวๆนะครับตัวนี้สังเกตได้ง่ายครับอย่างนี้สังเกตได้ง่ายเห็นไหมครับใบแบบ สวยลายสวยเลยครับ ก็เดี๋ยวเวลาฉีดก็คงจะยกขึ้นอย่างนี้นะครับใส่ถุงมือแล้วก็ใส่ ผ้าแมสนะครับคลุมจมูกแล้วก็หงายในช่วงตอนเย็นเดี๋ยวตอนเย็นตอนนี้มันมีแดดนะครับโอ้โหใบนี้ยิ่งเยอะเลยครับเนี่ย เดี๋ยว จะถ่ายยังไงมันซูมละเอียดมันไม่ละเอียดพอครับ ใบนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวเลยนะครับเป็นตัวเป็นเม็ดๆนะครับเต็มเลย ครับเดี๋ยวจะมาหงายนะครับทุกใบนะครับ ประมาณนั้นเพราะว่ามันอยู่ในมุมอับนะครับก็อาจจะฉีดไม่โดนเขานะครับแต่ตัวอื่นไม่มีนะครับต้นอื่นไม่มี แต่ที่เห็นอย่างนี้นะครับ ที่เป็นใบอ่อนห่ออย่างนี้เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ต้องตกใจเพราะว่า แดดวันนี้ค่อนข้างจ้านะครับแดดจ้ามากเขาก็เลยห่อนะครับลดการคายน้ำ แล้วช่วงเย็นหรืออากาศเย็นเขาก็จะ คายน้ำแล้วก็ ใบห่อๆนี้ก็จะคลี่ออกมาครับก็จะเป็นประมาณนี้ทุกทุกทุกครั้งไปนะครับทุกวันที่มีแสงแดดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับพวกนี้คือไม่ได้เหี่ยวจาก จากสารพิษหรือไม่ได้เหี่ยวจาก โดนยาอะไรต่างๆนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เพราะว่ามันมีแสงแดด ค่อนข้างจ้าวันนี้ดูเหมือนฝนจะตกซ้ำอีกนะครับแต่ถ้าฝนไม่ตกตอนเย็นก็ควรจะฉีดนะครับเนี่ย ข้างหลัง ก็ประมาณนี้ครับที่ จะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของเอ่อทุเรียนมือใหม่นะครับที่เห็นใบดาวกระจายนะครับโดยเฉพาะใบ มันอยู่กับใบแก่ครับ เนี่ย นะครับใบแก่มันจะเป็นห่างๆบางใบก็ถี่ยิบเลยนะครับดาวเนี่ยใบนี้เป็นมากที่สุดนะครับเนี่ยเป็นมากที่สุดเลย นะครับมากกว่าใบอื่น พอหงายดูนะโอ้โหชัดเจนเลยครับเป็นเม็ดนะครับมันจะเป็นเม็ดๆนะครับ นี่ มันจะเป็นเม็ดๆครับ ก็ประมาณนี้ ก็ไม่มีปัญหานะครับในเรื่องแบบนี้เพราะ เราก็มียาอยู่แล้วนะครับมียาในการฉีดอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าเราจะใส่เข้มข้นมากน้อยแค่ไหนแบบไหนอย่างไรนะครับถ้าอย่างนี้นะครับถ้าผมผสมก็คงจะหนึ่ง ซีซีนะครับหนึ่ง มิลลิลิตร กับน้ำ หนึ่งลิตรหรืออาจจะน้ำ ครึ่งลิตรประมาณนั้นเพราะว่ามันมีไม่เยอะนะครับมีเฉพาะต้นนี้ต้นเดียวก็อาจจะผสมแบบเข้มข้นแล้วก็ผสมน้อยๆจำนวนน้อยๆฉีดเพียงต้นเดียวนะครับต้นอื่นๆไม่มีอะไรที่เป็นข้อที่เราจะต้องดูแลรักษาก็ไม่ต้องฉีดนะครับ ก็มันก็จะเปลืองยาโดยโดยโดย ใช้เหตุนะครับก็ประมาณนี้ ก็ผสม น้อยๆนะครับน้อยๆก็เอามาฉีดเขาประมาณนี้ครับ ก็คงจะฝากติดตาม แล้วก็วิธีการ สังเกตแล้วก็วิธีการรักษาทุเรียนที่เพลี้ยหอยลงนะครับก็จะมีอาการประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปสั้นๆสาระเล็กๆน้อยๆไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ